มากเลย
ไงเดี๋ยวครั้งหน้าเรามากันใหม่นะ แล้วเดี๋ยวเราไปไหนต่อดีครับ นี่มาอะไรกันเนี่ย
เจอกันอีกแล้วสินะ
นี่แกอีกแล้วเหรอ
นี่มันลูกสาวคุณพันเทพนี่ครับจะจับไปด้วยเหรอ
จับไปด้วยสิยินดี ถือว่าเป็นของแถมจากฉันให้กับไอ้พันเทพ
แต่
เฮ้ยอย่าคิดมาก ฉันเป็นคนจ่ายเงินพวกแกนะเว้ย ไม่ใช่พันเทพ พวกแกต้องฟังคำสั่งจากฉันคนเดียว จับไปทั้งคู่นั่นแหละ
เฮ้ยอย่าเข้ามาด้วยไอ้ไอ้ไอ้ ฮาวะ ฮาวะ ฉันกับแม่ไปทำอะไรแกนักหนาฮะ แกถึงต้องมายุ่งวุ่นวายชีวิตของเราขนาดนี้ ฮาวะ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ที่ฉันจับตัวแกมาวันนี้เพราะฉันต้องการหนังเสือที่อยู่กับแก
หนังเสือ แกมาช้าไป ฉันไม่มีหนังเสืออะไรนั่นแล้วโกหก ต่อให้แกฆ่าฉัน แกก็ไม่วันได้หนังเสือนั่นหรอก
ก็รู้ ว่าแกจะพูดอย่างนี้ได้ตลอดไปหรือเปล่า จัดการ
หยุดหยุดเถอะ นี่หยุดเถอะฉันขอร้อง หยุดเถอะนี่ พอแล้ว ฉันอยากร้องอะมาถามฉัน หยุดเถอะ
ลูกสาวไอ้พันเทพเนี่ย มันช่างต่างกับพ่อมันสิ้นดี เฮ้ยหยุด จะบอกหรือไม่บอก
ฉันบอกแกแล้วไง ว่าฉันไม่มีตำราหนังเสือนั่น
อึดดีจริงๆเลยนะ จัดให้มันไปสักดอกหนึ่ง
พอแล้วนะ
<laughs>
BUGABOO INTER